ได้แล้ว
ได้หยังได้หยัง
ก็ปูไงอีปู
เอา เออ
บ่แม่นอีปิ
<laughs> ตาย
ลุงชาย
ครับผม
ขอก่อนเกี่ยวกับแมงวันเนี่ย
โอ้ยได้เลย วันไหนๆไม่สำคัญเท่าวันนี้
เออ
เพราะวันนี้สำคัญ กว่าวันไหน ถึงพรุ่งนี้มะรืนนี้
ดียังไง
ดีอย่างไรวันไหนๆ
ไม่สำคัญ
ไม่สำคัญ
เท่าวันนี้
เท่าวันนี้
เฉียบ มันเกี่ยวกับแมงวันหม่องไหนวะ <laughs> โอ้ตาย
มาให้ลุงชายอุ้มหน่อย
หลายเด็กหน่อยยังยันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังเด็กหน่อยคือยัน ลุงชาย อันเนี้ยมันเอาไปตำบักหุ่งได้บ่เจ้าว่า
โอ้ยบัก ภาคบักปอบเล่มที่เลย
ไม่หยัง
บักแม่นหมามันสิตำได้จังนี้น้ำโคก
เอามันก็โคกแหม
มันโคกคนละโคกกัน
เอาบ่
เออ
อ๋อตำอีกคนนึงว่ามันโคกนี่ก็ตำนำบักหุ่งได้อยู่บ่
เป็นความจริงแล้วมันจำอะไร
ลุงชาย
ครับ
มื้อนี้ข่อยซื้อน้ำหอมมาฝาก
ว่าบ้านนั้น
อีหลีถ้าเจ้าฉีดน้ำหอมยี่ห้อนี่นะผู้สาวรักผู้สาวหลงผู้สาวเรียนเขามาหาเจ้าเลย
มันได้กวดออกเลยมันบ่นี่
อีหลี
ยี่ห้อใดมันก็สิดีแฮงแท้
เบิ่ง นี่ดิยี่ห้อเช่นได้นี่ดิ
เช่นได้มันน้ำยาฉีดปวดจะผักเนี่ยเอ้ยปอบเอ้
บ่แม่น
ย
บ่แม่นบ่แม่นน้ำหอมฉีดให้นี่บ่
บ่แม่นโอ้โหไอ้น้ำนี่มันแนวฉีดปวกฉีดยา
ลองฉีดเบิ่งก็ดูลองฉีดเบิ่งก็ดู ลองฉีดเบิ่ง
บ้ามันสิตายมาคนเล่นนี่แนวนี้ เอ้ยปอบเอ้ยจักเอาหยังมาให้กันใส่ดอกเว้ย
บ่ลองแน่บ่
บ่เอา อันนี้เลย
ว่าน่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวมันคือบ่อยู่ดังวะ
ได้กัน
ป่าบ่รอปั่นพญชัยวะ ลองลองพับหน้าใส่หลานเบิ่งก็ดู
เฮ้ยหันมาดูนี่
หลามหลามหันหน้าไปเบิ่งพญชัย
หันมาดูนี่
ปุ่นปุ่น
มาดูลุงชายก่อนเร็ว
เปลี่ยนอันเปลี่ยนอันเฮาเอาบ่เอาบ่บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน อันไม่อันไม่
ครับผม
คนนี้บ่ลูกลูกชายเจ้าอ่ะ
อันนี้แฝดกับนุกเกอร์เด้คู่แฝดเด้นี่
ฮะแม่น แม่นบ่
นุกเกอร์กับแบบนี้แหละแต่
ฮะ
ใช่ ใช่
ตาย
คนที่ควรหัก คือแม่กับพ่อ
เออ
คนที่เขาควรงอคือลูกหนี้
โอ้ตาย ลุงชัย ลุงชัย
ฮะ
ทางคุณก็เป็นลมทางคุณก็เป็นลม
ไม่ใช่
พี่พี่ทางพี่ทางพี่
ไปไปนี่ ว้าย บ่เอาแล้ว
ลุงชาย
นับ
ขอมุกเด็ดๆจากมุกเนี่ย
โอ้ได้อยู่เด้
จัดมา
ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะอะไร
อ่า
แต่ก็ไม่ปวดใจเท่าเราอยู่ในฐานะที่ยากจน
<laughs> เสียงหัวไง ในหางให้ติ๊บในหางให้ติ๊บแล้วก็ไปอีกแล้วก็ไปอีก
รับมอบครับรับมอบรับมอบ
ขอบคุณน้ำ
ขอบคุณครับผมโอ้ย เสียเหงื่อไม่เท่าเสียใจ ถ้าเราได้กำไรเราไม่เคยเสียใจเลย มึงคิดดีหรือเปล่ามึงที่เป็นเจ้าบ่าวนี่
เอาคิดดีแล้ว มันเป็นหยัง
มึงบ่สะกดบอกว่าคำว่าเจ้าบ่าวมันแปลว่าจังได
เอากับเจ้ากับบ่าวกับเจ้าบ่าวไงเป็นหยังมาเนี่ย
เจ้าแปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ก็จริง
เออ
แต่ว่าบ่าวเนี่ยมันแปลว่าคนรับใช้
เอา
อืม
ร่วมกัน
มันรวมกันแล้วมันเป็นว่าคนรับใช้ผู้ยิ่งใหญ่
เนี่ย ว่าใช่ไหมเนี่ย
นี่มึงเอามึงไปนี่มึงไปเป็นทาสเขาชัดเจนแน่
เนี่ย คือว่าสั่น